ปุ๋ยเคมีโอทูเอเวอเรสต์ ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตนาข้าวที่เป็นขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ใช้แล้วเห็นผลจริงเป็นอย่างไร
อยู่บ้านโศกสั้น ซึ่งเพิ่นได้เปิดใจใส่ โอ ทู เอเวอเรสต์ เฮาบัดเทื่อนี้เอามาลองแล้ว
ก็งาม
มันมันไอ้เจ้าเฮ็ดจังได
หว่านรองพื้นตามเพิ่นแนะนำ
ไถและกะว่านบักอาบ้านเขาเพิ่นเอารถมาตีใส่กันเลย
เอออยู่ข้างหลังนี่แม่นอยู่บ่นี่
แม่นเบิด
แม่นหมด
ใส่ปุ๋ยจักเทื่อนี่อยู่ข้างหลังนี่ที่เห็น
แค่เดียว
ใส่เทื่อเดียวอีหลีนั่น
แม่น
ปุ๋ยทีเดียวเลยโอทูทีเดียว
โอ้เจ้าเจ้าย่างลงไปดูเหรอเจ้าบูย่างลงไปดู
มันก็สวมหัวผุนแล้วลงไป
เออ
โทษ
โอ้ยว่าจะว่าเลย
เขาไปทางผุนแห่งสวมแห่งเลย
โอ้
เขาหน้าวานนี่บ่
เป็นหน้าวานแม่นบ่นี่
หน้าบ้าน
แม่น ถ้าดำที่ซ้ำไหนวาสนา
ห่วง ห่วงนี่ดีสำเด้นี่นี่นี่ผมผมผมเบิ่งนี่อันนี้นี่เพิ่นบ่ได้ใส่แม่นบ่นี่อยู่ทางหลังนี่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 ครับโตโตบ่
หน่อยเบิ่ง
คนใส่ปุ๋ยหยังแล้วบ่จัก
ได้ใส่ เออเอาแต่ว่าตัวของเงินไม่อ้วนเฮานี่ เพิ่นใส่ โอ ทู เฮาปะผ้าย่างไปเบิ่ง
เป็นหยังคือบ่โพดแน่สนะพ่อ
มาโพด
แท้
แพงปุ๋ย
เป็น
แล้วพ่อนี่แน่แห้งสิคัก
ป้าถามพ่อถ้าว่าพูด
ไผรอว่าใส่ปุ๋ยโอทูนี่จักสิเอาไว้ใส่เราเขาสิมีใส่บ่ว่าซั่น
โอ้
ห้วยคันซ่าห่วงมันก็แม่นอีหลีล่ะนี่
แม่นอยู่แม่
พูด มาเบิ่งติ
ห่วง ปีกายว่าปานนี้ได้ปีกายปีนี้ยังตกใจอยู่ว่าปีนี้ห่วย
แล้ว
ห่วงว่าแม่นหน้า
ปีปีกายนี่ก็งามปานนี้บ่
งามอยู่แต่ว่าบ่
บ่บ่บ่งาม
โอ้
โอ้มีน้ำมันมันสิลงไหล
เออบ่บ่ลงบ่ลงมีน้ำแถวแถวนั้นแม่นเบิดบ่เถียเนี่ยไปนะ
แม่นเบิดน่ะพูดพูดพูดแม่นเบิด
โอ้
ป้ากกโดนให้งามให้น้องให้ใหญ่น่ะมันรูปมา
โอ
แห้ง้งามคัก เจ็ดไร
ซ้ำกัน
เจ็ดไร่
เจ็ดไรกลัว
ซ้ำกันนี่
เกี่ยวแล้วก็เอาไปขายโลด้
อุ ย
แต่หน้าบ้าน
ห่วงเขาเม็ดเขา
เจ็ดแปดสิบสอบกินบุ
ท่านได้เกี่ยวแต่ว่าหลังจากที่เฮาเกี่ยวแล้วนี่ เป็นจังไดเขา ได้หลายขึ้นบ่ปีนี้จากจากที่เห็นงามแล้ว
ได้หลายกว่าเก่าอยู่ค่ะ
ทุกๆปีนี่เฮาได้จักสอบ
วีเดหาศพหาสิบสอบ
บ่
แม่
สี่สิบกว่าถึงห้าสิบ
เพราะว่ามันเนี่ยขายรถเดียวปีนี้มันเนี่ยแกไปขายสองรถก็ขายอยู่บ้าน
ว้ายปีนี้ได้จักสอบ
ปีนี้เก้าสิบหกสอบ
เก้าสิบหกสอบ
แม่
ซุปี
ห้าสิบนี่ล่ะ
ห้าสิบสอบหน้ามองเก้าทงเก้านี่
ของเก่าของ